สวัสดีครับ กับผมร้อยตำรวจเอกแวริศ วดิซา รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยตำรวจโทหญิงณัฐวดีเจ๊จาโรจน์รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลกค่ะ
หลักๆเนี่ยคดีที่พบเจอบ่อยมากที่สุด อันดับแรกเนี่ยจะเป็นคดีเกี่ยวกับการสั่งซื้อของแล้วไม่ได้ของนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่สั่งซื้อของนะครับให้เราเนี่ยลองเช็คเครดิตของคนขายดูนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนยอดไลค์หรือว่าความเคลื่อนไหวของเพจหรือ Facebook ของคนนั้นนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยบางทีราคาที่ถูกจนเกินไปเนี่ยก็ไม่ควรที่สั่งซื้อนะครับ ชื่อของคนขายเนี่ยเราลองเอาไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ของ blacklist dot com นะครับทางที่ดีเนี่ยเราควรที่จะสั่งซื้อของผ่านแพลตฟอร์มที่มันมีความน่าเชื่อถือเช่นพวก
ใช่
นะครับเมื่อส่งสินค้ามาแล้วสินค้าไม่เป็นที่เราต้องการเนี่ยก็ยังไม่ต้องกดรับแล้วก็ส่งกลับ
แบบหนึ่งก็คือการชำระเงินแบบปลายทางนั่นเองค่ะ
อ่าฮะคดียอดฮิต คอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะเป็นเบอร์แปลกโทรเข้ามาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่เป็นหน่วยงานของรัฐพูดโน้มน้าวให้เกิดความน่าเชื่อถือ หลังจากนั้นพูดให้เราเกิดความกังวลคอยตามไปกับเขาอ้างว่าพัสดุผิดกฎหมายติดอยู่ที่นั่นที่นี่ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะโน้มน้าวให้เราเนี่ยโหลดแอป หรือไม่บางทีก็ส่งเลข โอ ที พีให้กับคนร้ายนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยคนร้ายก็โอนเงินจากบัญชีเราไปยังบัญชีม้าต่อไปนะครับ
ทุกคนจะสังเกตได้นะคะว่าบัญชีที่เราโอนไปทั้งหมดอะส่วนมากนะคะจะเป็นบัญชีม้า
ครับผม
ซึ่งบัญชีม้านะคะจะเป็นการเปิดบัญชีที่ให้คนร้ายนะคะใช้ในการกระทำความผิด
อือฮึ
โดยเจ้าของบัญชีนะคะจะเปิดบัญชีได้ค่าตอบแทนเพียงเล็กน้อยค่ะ
อือฮึ
เจ้าของบัญชีนะคะก็จะมีความผิดเท่ากับ
ตัวการ
ใช่ค่ะในการกระทำความผิดครั้งนี้เลยค่ะ
นะครับ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นให้สังเกตพ่อแม่พี่น้องคนรอบข้างดูนะครับว่าสมุดบัญชีเงินฝากบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตของนะครับของญาติพี่น้องของเราเนี่ยตอนนี้อยู่กับใครอยู่กับตัวเองหรือเปล่าไม่ควรที่จะให้คนแปลกหน้าเอาไปใช้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
การกู้เงินผ่านแอป หรือว่าการกู้เงินผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ หรือว่าสินเชื่อออนไลน์ วิธีนี้นะคนร้ายนะคะจะสร้างเว็บปลอมขึ้นมาค่ะ
อือฮึ
โดยหรือว่าสร้างเว็บที่มีความใกล้เคียงกับสถาบันการเงินของประเทศไทยมากที่สุดค่ะทำให้ผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อหลงเชื่อ
อืม ครับ
หลังจากนั้นนะคะ คนร้ายจะขอข้อมูลส่วนตัว จะมีการสร้างเอกสารปลอมขึ้นมานะคะ เอกสารปลอมที่ว่าก็คือสัญญาเงินกู้ เหยื่อก็จะเชื่อว่าเราได้ทำการกู้จริงและหลังจากนั้นก็จะมีการโอนเงินไปค่ะ
ครับ
ซึ่งการโอนเงินยอดนี้นะคะก็คือทาง
อืม อาจจะเป็นค่าธรรมเนียมนะค่าธรรมเนียมช่วงแรกที่คนร้ายหลอก
ใช่ค่ะค่าธรรมเนียม ใช่ค่ะ โดยคิดเป็นร้อยละเปอร์เซ็นต์ของเงินกู้ค่ะ
อือฮึ เราโอนไปยอดแรกเนี่ยแล้วคนร้ายเนี่ยก็จะหลอกต่อมาว่าจะต้องมีค่านู้นค่านี่ด้วยความที่ว่าเราโอนไปครั้งแรกเนี่ยเราก็จะเสียดายยอดเงินเราก็จะโอนไปอีกโอนไปอีกจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยจากที่เราจะไปกู้เงินเขาเนี่ยกลายเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ เราให้เงินเขาไป ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับ
การหลอกให้ลงทุนผ่านแอปซึ่งแอปที่ว่านะคะก็คือแอปปลอมที่สร้างขึ้นมาอีกค่ะ
อือฮึ อืมไม่มีความน่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ ไม่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็ไม่มีความปลอดภัยค่ะ
ครับผม อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
โดยจะมีการหลอกให้ทำภารกิจปั่นยอดต่างๆแล้วก็โดยข้อสังเกตของวิธีนี้นะคะ
อืม
ก็คือเราจะได้ยอดเงินเข้าบัญชีเราจริงๆค่ะซึ่งยอดเงินที่ว่านะคะ
นะฮะ
จะเป็นยอดเงินทีละเล็กทีละน้อย แต่ว่าเป็นเงินที่โอนเข้าบัญชีของเราจริงๆ ทำให้ผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อหลงเชื่อค่ะ
อืมคือในตอนแรกเนี่ยเราลงทุนไปเราก็ได้ผลกำไรออกมาเสร็จนี้คนร้ายก็หลอกอีกว่าถ้าอยากได้เงินเพิ่มขึ้นก็ต้องลงทุนมากขึ้นนะจนสุดท้ายเนี่ยพอโอนยอดใหญ่เข้าไปเนี่ยปุ๊บก็ไม่สามารถที่จะได้กำไรในส่วนนั้นกลับคืนมานะครับ
ใช่ค่ะเป็น ใช่ ใช่ค่ะ
Phishing เนี่ยก็คือการสร้างเว็บไซต์หรือว่าลิงก์ขึ้นมาเนี่ยครับแล้วก็ให้เรากดเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้นะครับลิงก์อะไรเว็บไซต์อะไรที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยพยายามอย่าเข้าไปนะครับ
ค่ะ Romance Scam นะคะก็คือคดีหลอกให้รักเกิดขึ้นได้ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงเลยค่ะส่วนมากจะเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียค่ะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือว่า Instagram นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นบ่อยมากเลยคือเว็บไซต์หาคู่ค่ะคนร้ายนะคะจะสร้างโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาค่ะ
ครับผมคนร้ายเนี่ย
ซึ่ง
ดูหรูหราน่าเชื่อถือนะครับ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นทหารนักการเมืองนักบินอะไรประมาณนี้ค่ะ
บิน นะฮะ
เพื่อให้ดูร่ำรวยฉันมีฐานะทางการเงินที่ดี
ครับผม
แล้วก็มาหลอกผู้เสียหายค่ะ
อือฮึ
มาหลอกคุยสร้างความสัมพันธ์ในระยะเวลาอันสั้นค่ะ
อืม
ถึงขั้นขอเป็นแฟนขอแต่งงาน
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็จะมีการหลอกให้โอนหลอกให้ยืมเงิน เมื่อเราใช้ความสนิทสนมอะค่ะ เราก็จะหลงเชื่อ
คนที่โปรไฟล์ดีๆอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยก็ถ้าไม่รู้จักเนี่ยพยายามนะครับอย่าไปกดรับเป็นเพื่อนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเราโดนหลอกขึ้นมาเราสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
ถ้าเราโดนหลอกเนี่ยให้เรารวบรวมตั้งสติก่อนตอนแรกหลังจากนั้นเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น ยู อาร์ แอล Facebook ไอ จี ไลน์ ต่างๆนะครับรูปภาพบทสนทนาภาพการโอนเลขบัญชีคนร้ายเบอร์โทรศัพท์คนร้ายเอกสารที่เกี่ยวข้องที่น่าจะเป็นประโยชน์เนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนที่โรงพัก
ถ้าเราไม่สะดวกเข้ามาพบพนักงานสอบสวน สามารถเข้าไปแจ้งความออนไลน์ได้ที่ดับเบิลยู
อือฮึ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ค่ะเข้าไปยังเว็บนี้ลงทะเบียนหลังจากนั้นนะคะ
ครับผม ครับผม
เราก็สามารถกรอกรายละเอียดเกี่ยวกับการโดนฉ้อโกงอันนี้ค่ะ
อืม
ใส่วันเวลาวันที่ แล้วหลังจากนั้นนะคะ
ครับ
ทางพนักงานสอบสวนนะคะ ที่รับเรื่องนี้นะคะ ก็จะติดต่อผู้เสียหายค่ะมาสอบปากคำแล้วก็มอบหลักฐานต่างๆ
อืม
ที่ใช้ประกอบคดีค่ะ
ครับผม
และหลังจากนั้นทางพนักงานสอบสวนนะคะ ก็จะทำการอายัดบัญชีนี้ค่ะ แล้วก็จะประสานทางฝ่ายสืบสวนต่อไปค่ะ
ฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็จะลงมาดูว่าสามารถที่จะสืบหาคนร้ายอย่างไรได้บ้างนะครับนอกจากพยานหลักฐานที่ผู้เสียหายเอามาให้ตอนแรกเมื่อมีข้อมูลคนร้ายเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมอบให้พนักงานสอบสวนต่อไปนะครับ
เมื่อพนักงานสอบสวนนะคะ รวบรวมพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขอออกหมายจับต่อศาลได้นะคะ พนักงานสอบสวนก็จะออกหมายจับ แล้วก็สรุปเป็นสำนวนสั่งฟ้องส่งให้พนักงานอัยการต่อไปค่ะ
ครับผม
มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าโทรมาหาแล้วเราสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
อือฮึ สำหรับเบอร์ที่โทรมาที่คาดว่าเป็นเบอร์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ค่ะ
สามารถแจ้งเบอร์เข้าสู่ระบบเพื่อปิดกั้นการใช้งานนะครับผ่านสามค่าย เอ ไอ เอส เนี่ยจะโทรไปที่ไปหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหนึ่งแปดห้าครับอ่า True เนี่ยก็จะโทรไปที่ เก้า เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ และ ดี แท็ก โทรไปที่หมายเลข หนึ่งหกเจ็ดแปด นะครับ ข้อห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็คืออย่าหลงเป็นเหยื่อโอนเงินให้ใครง่ายๆนะครับ หากพบเบาะแสแจ้งได้ที่สายด่วนกองบัญชาการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีโทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่สี่ ครับ หรือศูนย์ พี ซี ที หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ ด้วยความห่วงใยจากสภ.สุไหงโกลกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม